สงครามยูเครนยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลง ขณะที่วลาดิเมียร์ปูตินยังคงสั่งให้กองทัพรัสเซีย ทุ่มกำลังบุกใส่แนวป้องกันของยูเครนอย่างต่อเนื่อง เดือนแล้ว เดือนเล่า ทหารรัสเซียหลายพันคนยังคงล้มตายเพราะคำสั่งของประธานาธิบดีของตนเอง แต่ปูตินกลับไม่รู้ตัวเลยว่า เขากำลังลากประเทศให้จมลึกลงไปในสงครามที่รัสเซียแพ้ไปแล้ว รัสเซียล้มเหลวในการบรรลุสิ่งที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก และเพราะปูติน ประเทศจึงต้องเผชิญความพ่ายแพ้เชิงยุทธศาสตร์ที่สร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ทั้งภายในและภายนอกยูเครน ล่าสุด นายพลจูเซปเป้ คาโวดราโกเน่ ประธานคณะกรรมการทหารแห่ง NATO มาตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า อธิบายว่าทำไมปูตินถึงแพ้สงครามในยูเครนไปแล้ว ให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน ดราโกเน่กล่าวว่า ในเชิงปฏิบัติการ สงครามยูเครนติดหล่มจนถึงจุดที่ แทบถึงเวลาที่ต้องนั่งโต๊ะเจรจากัน เพราะนี่คือการสูญเสียชีวิตโดยเปล่าประโยชน์ กลยุทธ์ทำสงครามแบบสึกหรอของปูติน ซึ่งหวังจะให้ยูเครนอ่อนแรง จนรัสเซียยึดประเทศได้ทั้งผืน กลับย้อนศร รัสเซียกลับเข้าไปติดหล่มที่ตนสร้างขึ้นเอง ตัวเลขยืนยันว่าที่เขาพูดเป็นความจริง ด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ รัสเซียกำลังสูญเสียตัวเองเพื่อประคองปฏิบัติการพิเศษให้เดินต่อไป กระทรวงการคลังยูเครนรายงานว่า ตั้งแต่เริ่มการรุกรานจนถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน มีทหารรัสเซียกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านนาย ถูกสังหาร บาดเจ็บ หรือถูกจับเป็นเชลย รัสเซียยังสูญเสียยุทโธปกรณ์จำนวนมหาศาล ทั้งรถถังกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย คัน ถูกทำลายหรือใช้งานไม่ได้ รวมถึงยานเกราะราว สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ คัน และรถบรรทุกกับรถตรวจการมากกว่า หกหมื่นหกพันห้าร้อย คัน ในเชิงการป้องกันทางอากาศ รัสเซียก็ล้มเหลวเช่นกัน หน่วยป้องกันภัยทางอากาศประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หน่วยถูกทำลาย เครื่องบินรบของรัสเซีย สี่ร้อยยี่สิบแปด ลำ และเฮลิคอปเตอร์ สามร้อยสี่สิบหก ลำ ถูกยูเครนยิงตก นอกจากนี้ รัสเซียยังสูญเสียโดรนกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบ ลำ จากการโจมตีของยูเครน สงครามนี้ไม่ใช่แค่ทำลายกำลังทหาร แต่ยังฉุดรั้งเศรษฐกิจรัสเซียอย่างหนัก มาพร้อมกับหนี้ค่าใช้จ่ายมหาศาล ท่ามกลางความสูญเสียทั้งหมด เราเห็นภาพของผู้นำรัสเซียที่กำลังสูญเสียการควบคุมสงครามที่เขาเป็นผู้ก่อขึ้น วารสาร National Security Journal ระบุว่า ปูตินสร้างสิ่งที่เรียกว่า เศรษฐกิจแห่งความตาย หรือ Deathonomics ในประเทศ ซึ่งคำนี้ถูกบัญญัติโดยนักเศรษฐศาสตร์รัสเซียชื่อ วลาดิสลาฟ อิโนเซมเทฟ เขาอธิบายว่ารัฐบาลสร้างชนชั้นกลางเทียม ที่หารายได้จากสงครามยูเครน ครอบครัวจำนวนมาก ส่งลูกหลานไปเป็นทหารเพื่อแลกกับเงินเดือน และเงินชดเชยเมื่อถูกสังหาร ทำให้ผู้คนจำนวนมากเคยชินกับราคาแห่งสงคราม แต่เมื่อความสูญเสียทวีคูณ ความเคยชินนั้นได้แปลเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว สภาพสงครามที่ยืดเยื้อยังเปิดโอกาสให้ยูเครนโจมตีเป้าหมายในรัสเซียได้มากขึ้น โดยเฉพาะโรงกลั่นน้ำมันและโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน ส่งผลให้เกิดวิกฤตเชื้อเพลิง ราคาน้ำมันพุ่ง และทำให้ชาวรัสเซียจำนวนมากต้องเผชิญกับความเดือดร้อน ภาระค่าใช้จ่ายของสงครามก็ทวีความหนักหน่วงยิ่งขึ้น ในเดือนกุมภาพันธ์ รายงานของรัสเซียแมทเทอร์สระบุว่า หลังผ่านสงคราม สาม ปี รัสเซียต้องสูญเสียเงินมหาศาลจากผลของมาตรการคว่ำบาตร เงินสำรองราว สามแสนสี่หมื่น ล้านดอลลาร์ถูกอายัด ขณะที่ภาคพลังงานเสียหายกว่า เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ บริษัทมากกว่า สี่ร้อยหกสิบ แห่ง ถอนตัวออกจากรัสเซีย และเศรษฐกิจที่เคยเติบโตเพราะสงครามกำลังชะลอตัวอย่างหนัก การเติบโตจะลดเหลือเพียง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า และ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบหก และอาจตกต่ำกว่าที่คาดการไว้ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะรัสเซียติดหล่มยูเครน ทั้งที่ Putin เองเคยกล่าวว่าในปี สองพันสิบสี่ รัสเซียสามารถยึดยูเครนทั้งประเทศภายใน สอง สัปดาห์ ถ้าหากต้องการ แต่เวลา สอง สัปดาห์ได้กลายเป็นเกือบ สี่ ปี และยังไม่จบ ดราโกเน่กล่าวว่ารัสเซียจะต้องเจรจาในที่สุด ปัญหาคือ Putin เองไม่ยอมยอมรับความจริง รายงานข่าวกรองสหรัฐที่ เอ็น บี ซี News เปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ชี้ว่า Putin ไม่พร้อมประนีประนอมแม้แต่น้อย และยังยึดมั่นในข้อเรียกร้องเดิมทั้งหมด นักการเมืองสหรัฐระบุว่า Putin ดื้อกว่าที่เคยเป็น นั่นคือเหตุผลที่กองทัพรัสเซียยังคงสูญเสียกำลังพลและยุทโธปกรณ์จำนวนมากทุกเมื่อ ขณะที่เศรษฐกิจกำลังถูกดูดเลือดเพราะสงคราม ความผิดพลาดของ Putin ยังส่งผลให้สิ่งที่เขาต้องการที่สุดยิ่งถอยห่างออกไป เขาต้องการลดอิทธิพล NATO ในยุโรป แต่กลับได้ผลตรงกันข้าม NATO กำลังแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ทั้งสวีเดนและฟินแลนด์เข้าร่วมเป็นสมาชิก NATO โดยตรงเพราะสงครามยูเครน โดยเฉพาะสวีเดนที่มีศักยภาพสำคัญด้านการป้องกันทางทะเลและการปฏิบัติการเรือดำน้ำ NATO จึงสามารถเสริมกำลังป้องกันในแถบสีทะเลบอลติก ใกล้พรมแดนรัสเซียได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ สมาชิก NATO ทุกประเทศ ตัดสินใจเพิ่มงบประมาณกลาโหมเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายในปี สองพันสามสิบห้า NATO ยังสร้างแนวป้องกันโดรนทางตะวันออกเพื่อต่อต้านรัสเซียภายในปี สองพันยี่สิบหก ทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะ Putin บีบให้ NATO ต้องแข็งแกร่งขึ้น ในมุมของ Putin เขาอาจคิดว่าถ้าหากสบกสงครามในยูเครนได้ เขาจะสามารถต่อรองให้ชาติตะวันตกยกเลิกคว่ำบาตรและใช้แรงงานยูเครนช่วยฟื้นเศรษฐกิจรัสเซียได้ แต่ราโกเน่ยืนยันว่าต่อให้รัสเซียยึดยูเครนได้ทั้งหมด ก็ไม่อาจควบคุมประเทศนั้นได้ ประชาชนยูเครนส่วนใหญ่ไม่ต้องการรัฐบาลหุ่นยนต์แบบเบลารุส และจะลุกขึ้นต่อสู้ใต้ดินอย่างต่อเนื่อง ผลสำรวจเมื่อเดือนสิงหาคม โดย Kyiv Independent แสดงให้เห็นว่า ชาวยูเครนกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปฏิเสธแผนสันติภาพที่ต้องยกดินแดน หรือปิดกั้นยูเครนไม่ให้เข้าร่วม NATO แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าไม่มีวันยอมรับรัสเซีย Putin ยังคงอวดแสนยานุภาพนิวเคลียร์อย่างโพไซดอน และขีปนาวุธบูเรเวสนิก แต่ราโกเน่ระบุว่าเป็นการขู่ที่ไร้ผล เพราะ NATO เองเป็นพันธมิตรนิวเคลียร์และสามารถตอบโต้ได้ทันที มีหัวรบนิวเคลียร์มากกว่า ห้าพันห้าร้อย ลูกจากสหรัฐ อังกฤษ และฝรั่งเศส ผลลัพธ์คือการทำลายทั้งสองฝ่าย หากรัสเซียคิดจะเริ่มก่อน ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมรัสเซียถึงแพ้สงครามในยูเครนแล้ว แม้วันที่ชัยชนะบนแผนที่ยังไม่มาถึง ข้อมูลจากรอยเตอร์สระบุว่า ถ้าหากรัสเซียยังรุกคืบด้วยอัตราเท่านี้ จะยึดเพิ่มได้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ยูเครนตลอดปี สองพันยี่สิบห้า นั่นหมายความว่าจะต้องใช้เวลาเกือบศตวรรษกว่าจะยึดได้ครบ และในที่สุด แม้รัสเซียชนะ แต่สิ่งที่ได้กลับมาจะเป็นประเทศที่ถูกทำลาย เศรษฐกิจอ่อนแรง ประชากรลดลง และประชาชนยูเครนที่ไม่ยอมจำนน นั่นยังไม่รวมการที่จีนกำลังกัดกินพื้นที่เศรษฐกิจ และอิทธิพลของรัสเซียในเอเชียตะวันออกไกลอย่างช้าๆ จนรัสเซียต้องยอมแลกผลประโยชน์ให้จีนเพื่อแลกกับการสนับสนุนสงครามยูเครน สงครามที่ Putin คิดว่าจะเป็นชัยชนะง่ายๆ กลับเป็นความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ